BMW ประเทศไทยขนทัพยนตรกรรมหลากสไตล์ให้สื่อมวลชนเปิดประสบการณ์ทดสอบรถวิถีใหม่หลังคลายล็อกโควิด BMW ประเทศไทยนำสื่อมวลชนออกเดินทางสู่สนาม Enduro Park จังหวัดชลบุรี หลังมีมาตรการผ่อนคลายจากภาครัฐ เพื่อเปิดประสบการณ์การขับขี่ด้วยยนตรกรรมใหม่หลากสไตล์ ทั้ง BMW สองหนึ่งแปด ไอ Gran Coupe M Sport ใหม่ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport ใหม่ และ BMW เอ็กซ์ ห้า X-Drive สี่สิบห้า อี M Sport ใหม่ สัมผัสสมรรถนะปราดเปรียวจากรถยนต์ Plug-in Hybrid ถึง สอง รุ่น พร้อมทดสอบความคล่องตัวสไตล์ซีดาน รวมทั้งท้าทายประสิทธิภาพของระบบขับเคลื่อน และระบบช่วงล่างตามแบบฉบับ Sports Activity Vehicle หรือ เอส เอ วี บนพื้นผิวต่างๆ โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมนั้นจะได้ลองสมรรถนะการขับขี่ BMW สองหนึ่งแปด ไอ Gran Coupe M Sport และ BMW สามสามศูนย์ อี M Sport บนถนนจริงอย่างเต็มที่เพื่อสัมผัสถึงประสบการณ์การขับขี่ในชีวิตประจำวัน รวมถึงระบบขับเคลื่อน เทคโนโลยีการขับขี่ และระบบการเชื่อมต่อภายในรถต่างๆ นอกจากนี้ยังได้ทดสอบความคล่องตัว และความปราดเปรียวในการขับขี่แบบจิมคาน่าด้วย BMW เอ็กซ์ ห้า X-Drive สี่สิบห้า อี M Sport ซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ สี่ ของ BMW เอ็กซ์ ห้า ในรูปแบบ Plug-in Hybrid ผสานขุมพลังการขับเคลื่อนระบบไฟฟ้าเข้ากับความคล่องตัวในแบบฉบับรถยนต์ Sports Activity Vehicle ตลอดจนทดสอบระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ X-Drive และประสิทธิภาพของระบบช่วงล่างแบบถุงลม ที่สามารถปรับระดับอัตโนมัติ ทั้งในแบบออฟโรดและออนโรดอีกด้วย
เบื้องต้นนะครับ ครั้งนี้ก็จะมีความพิเศษเพราะว่าเรามีรถให้ทดสอบถึง สาม รุ่นนะครับ โดยที่ ขามาเนี่ยเราก็จะขับรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น สองหนึ่งแปด ที่เป็น Gran Coupe นะครับซีรีส์สองใหม่เอี่ยมแกะกล่องเลยนะครับ แล้วก็ขากลับก็จะขับเป็น สามสามศูนย์ อี กลับ และระหว่างที่อยู่ที่ location ที่นี่นะครับ ก็จะมีการ test เอ็กซ์ ห้า สี่สิบห้า อี นะครับ ซึ่ง เราก็เตรียมสนามทดสอบที่ตอบโจทย์ในลักษณะรถที่ของ BMW เรียกว่า เอส เอ วี นะครับ ก็คือ Sport Activity Vehicle ว่ามันจะต้องมีทั้ง on road คือขับบนถนนปกติได้ ขับลูกรังได้ มีศักยภาพของ off road ได้ มีพาเข้าป่าด้วยนะครับ แล้วก็ตอนจบก็จะมีการขับสนุกสนุกชิงรางวัลก็คือการทดสอบในเรื่องของสมรรถนะแบบ gymkhana ในทางฝุ่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ก็จะมีเรียกว่าครบทุกรถเลยครับ
ก็วันนี้มาร่วมกิจกรรมกับทาง BMW นะครับ ทดลองขับ BMW เอ็กซ์ ห้า ตัวใหม่ ล่าสุดนะครับ ตอนแรกก็เป็นช่วงของการ test ในส่วนของระบบขับขี่ต่างๆ เพื่อทำความคุ้นเคย เฮ้ย เป็นอะไรที่ดีมาก เป็นสิ่งที่หลายๆสิ่ง หลายๆ ครั้งเราไม่เคยรู้ว่ารถ BMW ทำอะไรได้แบบนี้ มาเรียนรู้มาทดลอง หลังจากนั้นก็ไปทดลองขับกันแบบจริงๆ จังๆ นะครับ ทั้งบนถนน on road แล้วก็ไปลองขับแบบ gymkhana ด้วย ถือว่าเป็นอะไรที่สนุกสนานมากครับ ได้เห็นสมรรถนะ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้ทดลองขับในชีวิตประจำวัน แต่ครั้งนี้ก็ได้มาทดลอง ถือว่าเป็นอะไรที่ดี เป็นอะไรที่ประทับใจครับ และที่สำคัญคือเราได้เห็นถึงสมรรถนะ ซึ่งเราอาจจะไม่เคยได้เห็นมาก่อนของ BMW เอ็กซ์ ห้า วันนี้ก็ต้องขอบคุณ BMW ประเทศไทยที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับการขับขี่รถยนต์ในคราวนี้
โดยราคาจำหน่าย BMW เอ็กซ์ ห้า X-Drive สี่สิบห้า อี M Sport ใหม่นั้นเริ่มต้นที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ซึ่งรวมภาษีมูลค่าเพิ่ม และโปรแกรมบำรุงรักษา บี เอส ไอ Standard เรียบร้อยแล้ว